สวัสดีจ้า
จ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากินอะไรคะ
หอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยจ้ามื้อนี้
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่เราหามากินเนาะ
แมนแบบว่านางก็เรียกร้องมาโดนแล้วล่ะ
แล้ววันนี้ไปเจอ พอดีเนาะ
ตอนแรกตั้งใจสิไปเอาหยังก็
กุ้ง <laughs> สรุปเราได้หอย ไป
ไปตัวแรก
เดี๋ยวยังไม่บอกท่านผู้ชมเลยเดี๋ยว
อ๋อ
เพชรกับรถนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้พวกเราด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย ให้หัวใจ <laughs> นี่ ติงต้องหน่อยนะคลิปนี้ ไป
ชอบดูติงตอง
อันแรกไป
ไปจ้าไปจ้า
เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะ
เครื่องเคียงก็ปกติเลยน้ำจิ้ม พริกเผาหอมเจียว
อันนี้น้ำจิ้มซื้อ ไม่ได้ทำเองแล้วก็มี
ซื้อมา กับมะคำ
อย่างก่อนนี่
ผักกระถิน
ไป
ว่ามันลิ้มรัวเด้อ
แล้วก็มีน้ำแข็งด้วย
ซื้อมา อันนั้นของเคียงบ่น้ำแข็ง
มา เราจะมาใส่เครื่อง
อู้ตัวยิ่งไง เธอแรกได้เนี่ย
ปกติก็เคยซื้อกินแต่ยังไม่ได้ซื้อมากินมาทำคลิปเนาะ
อุ้ยเธอเปิดปะออก โอ้ยบ่ได้กินดอก
ของแซ่บมันก็สิเปิดอย่างนี้เนาะ
ป้า
หอมเจียว หอมเจียว
ล่างดีแล้วมันค่ะ
หอมเจียวหอมมากเลยอ่ะ
แมนเอาดังไปใกล้
แสดงว่ามันสด
แสดงว่าเขาเจียวมาใหม่ๆ
ใส่พริกเผาลงไป
วันโตวัน
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
แอนเพชรจัดให้อีกแล้ว
คำใหญ่ๆ คำต่อสวด
ตัวสดได้ปะ
ฉันกินก่อนเด้อ
เฮ็ดจังได ไป เฮ็ดกินเป็นได้เนาะบัดนี้ อีกไหนเธอ
ร้อน
เสียงหยำ กัดผักใส่ค่ะ
ฉันจะบอกว่าหอมเจียวมันแทงปาก เอาผักเลยไหม
ยัง เคี่ยวออกมาก่อน
เนื้อแน่นมากเลย ทำไงไปบ่คะ
มันมามาไหม
มันอย่าไป
มันไงหรอก ว่ามันติด
เธอต้องอันนี้ออกก่อน หอมเจียวอร่อยอ่ะ
ใส่ก่อน ขออนุญาตใส่ก่อนนะพี่น้อง ยังไม่ติดดี หอมเจียวจะเต็ม
อืม อืม
บริกินดอกมือเนี่ย
อืม อืมหอยเธอใหญ่มากเลยอ่ะดูเปลือกโชว์เปลือกนะคะ
อืม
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 อยากกินอันใหญ่มั่งอันไหนใหญ่
เลือกเอาเลยค่ะ
อันนี้ใหญ่ไหมอ่ะ อืม
อืม
ให้ดูอันนี้ฝ่ามือนะ <laughs> อันนี้หอยนี่ฝ่ามือ อันไหนใหญ่กว่า
อะไรก็ได้
อ๋ออยากกินอันใหญ่มากเนาะ
อันนี้แล้ว ผักกระถินหวานหวานเด้อ ร้อนหวานหอยว่ะ
เนื้อแน่นไหมฉันกินไม่แน่นมาก
แน่นสดเนาะ จะต้องไปหามาจัดอีกแล้ว
แซ่บอยู่ด้วยพี่น้อง อันนี้ล้างน้ำเลยดิ
เขาล้างอะไรแล้วก็มาล้างอีก ตัวที่สอง เปิดออกบ่เปิด เขาปอกมันง่ายง่ายมีแซะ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 
เอามืออาชีพแล้วตัง
ต่าง
อยากกินอะไรน่ะหอมเจียวร่วงหรือเปล่า
อุ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
เบิ่งน้ำเนี่ย
เอาเบิ่งเธอเบิ่ง
ของเธอคือใหญ่ของฉัน
อันนี้เอาตัวนี้ไปนะตัวนี้ไงเอา
ใหญ่บ่เออของเธอใหญ่ของเขาบ่ใหญ่เลย
ไง เธอคือหอยหน่อย
<laughs>
เอา
แม่นอยู่บ่
เอาขึ้นบ่ล่ะ เอาขึ้นได้เด้เปลี่ยนแต่บ่
อันใหญ่แต่เปลือก
แน่นอันนั้นน่ะแน่น
อืม กินได้ไม่ได้เดี๋ยวมันคือ
ต่าง
ใส่หอมเจียว
สวยโลด
ใส่น้ำจิ้มน้ำ
อืม
มีน้ำด้วยน้ำนัว หรือเปล่า น้ำหอย ใส่ตรงนี้
อืม อืม
น้ำคือเฮียวะ มา อืม
คืนพักกระถินตามไว้มา
หวาน หอม
มันหอมกลิ่นของมันเลยเนาะกลิ่นโดยเฉพาะของมัน อืม เข้ากัน อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยแกะบ่ได้
หอม อืม
ตีตากันซะ อู้ยตัวนี้ก็ไง
อืม
อันนี้ไม่ได้เลือกด้วยค่ะจำมาเลย
อืม
เบิ่งพี่น้องเสียเบิ่งเฉพาะตัวหอย โอ้ยเดี๋ยวเสร็จก่อน
กินแต่หอมกระแสบ
เบิ่งอันนี้เฉพาะตัวหอยนี่เนี่ยมึงพุ่นน่ะ
อืม
ปาดโท
แซ่บเนาะ
แซ่บอีหลี
เอามาหน่อย
เดี๋ยวอีบ่
หมดแล้ว หมดแล้วละ
เดี๋ยวนี้มีร้านเก่าละ โอ้เบิดดอกโอ้โอ้
อืม
บ่ได้สองคำพอดีนี่
อืม อือ แซ่บ อืม แซ่บอ่ะ เฮ้ย มันเป็นแต่บาดมือ อืม
แข็ง
อืม
สุดยอดพี่น้อง
งาม งามดิ
โอ้ของมันหน่อยว่ะเธอ ถ้าเราจะ10ตัว
อืม
แซ่บไหม
เนาะอร่อยจริง
ตัวละ50 บาทพี่น้อง
เครื่องซื้อเอง
เครื่องตั้งหัก
ใช่หมดเลยเนาะ
เบลอดครับสุดท้าย
อืม
พริกเผาหอมๆเลย น้ำจิ้มไม่ค่อยเน้นอะไรหรอกค่ะมีพริกเผานี่
มา
กระถินหวานเลยอ่ะ
เป็นมาก
หันมาก่อนนะคะ
อ๋อ อืม อืมเข้ากันเนาะ
หวาน ไม่ไปถือกับเหนียวก็คือมันหวาน พริกเผาอ่ะ
ครับ พี่ข้าวกันเอ้ยไม่ใช่
หอมเจียว เขาเจียวหรือเจียวเลยค่ะ
ปะ ครับ
จากพี่น้องมื้อนี้สำหรับคลิป หอยนางรมใหญ่อู้แซ่บหวานอีหลี
เปิดมาให้ดูนะ
ไปหามากินมาเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บอีหลี ปกติรสเขาไม่ชอบกินเลย แล้วมาชอบกินตอนไหน อืม
ไม่ใช่ไม่ชอบกินเมื่อก่อนนะไม่รู้จักกินไม่เป็น
อืม
เธอพากินให้ก็กินเป็น
อืม กินเป็นแล้วก็แซ่บแบบนี้
กินเป็นแล้วก็มักเนาะของแซ่บตัว
อืม ไป
ไปจะพี่น้องมื้อนี้สำหรับคลิปหอยนางรมขอบคุณ <laughs> คลิปหอยนาง
เรียน
สำหรับคลิปหอยนางรมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราหน่อยนะจ๊ะแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า